สวัสดีนะคนวันนี้ก็เราก็จะมาสอนทำอันนี้กัน นี่ เป็นแบบนี้ได้สี่รูปเลยนะ อย่างแรก
บายสวัสดีค่ะ อุ้ย
ตัดกระดาษให้เป็นเก้าคูณเก้า
ปีใหม่บ๊ายบาย คือกดเอาตังแม่หันออกจากบาท
ดินสอนี่ขีด จริงๆดินสออะไรก็ได้แหละทุกคน ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่แผ่นนะ นี่ไงได้มาสี่แผ่นแล้ว ต่อไปแล้วก็จะวาดรูปทั้งหมดสี่แผ่นเลยนะ แผ่นที่หนึ่งเราก็จะมาอันนี้กันอืมทำให้เส้นมันเข้มขึ้น นี่เลย แล้วก็เอาเก็บ ต่อไปแล้วก็จะลบ ลบกัน นี่เลย ต่อไปก็จะมาระบายสีกัน แล้วก็แต่ว่าเอาอันนี้มาด้วยนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา